เครื่องมือ เอ ไอ สำหรับการสร้างเนื้อหาและการทำข่าว Notebook แอล เอ็ม Google Earth Studio MindMap และ Google Earth Pro เหตุผลที่เลือกใช้เครื่องมือ Notebook แอล เอ็ม การใช้งานช่วยสรุปข้อมูลจำนวนมาก ถอดเสียงสัมภาษณ์และถอดคลิปวิดีโอ ซึ่งเหมาะกับงานของ Content Creator หรือนักข่าว จุดเด่นคือมีความครบเครื่อง ครบวงจร และฟรีเมื่อเทียบกับเครื่องมืออื่นที่มีคุณภาพใกล้เคียงกัน ซึ่งเป็นเหตุผลหลักในการเลือกใช้ Google Earth Studio MindMap และ Google Earth Pro การใช้งานเหมาะสำหรับการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นบทความและวิดีโอ จุดเด่นคือเพิ่มมูลค่าให้กับเนื้อหา ไม่ต้องลงพื้นที่จริง ซึ่งเป็นการประหยัดต้นทุนทางอ้อม และทำให้เนื้อหามีคุณค่าในเชิงการรับชม ดูตื่นตาตื่นใจ แนวทางการใช้เครื่องมือในองค์กรข่าว การสร้างมาตรฐานการใช้งาน ปัจจุบันมีการต่างคนต่างใช้ ทำให้องค์กรควรมีการกำหนดมาตรฐานหรือตัวเลือกที่ชัดเจน การกำหนดวิธีการตรวจสอบและประเมิน เนื่องจากยังไม่มีมาตรฐาน จึงจำเป็นต้องมีการกำหนดวิธีการตรวจสอบและเช็คเนื้อหาที่สร้างโดย เอ ไอ การนำ เอ ไอ เข้ามาในกระบวนการทำข่าว ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยในการสรุปข้อมูล กระบวนการทำงานคือ หนึ่ง คิดประเด็น สอง มอบหมายงานให้ผู้สื่อข่าวไปทำ สาม รวบรวมข้อมูล สี่ ใช้ เอ ไอ ประมวลผลข้อมูล สรุป สร้าง ห้า ตรวจสอบโดยกมกเพื่อให้แน่ใจว่าตรงกับโจทย์ตั้งต้น หก เผยแพร่เป็นผลงานสุดท้าย